เสือ
เฮ้ย ใครว่าเรียกเสือ
มีธุระอะไรฮะ เรียกหาเสือมีธุระอะไร
ชื่อเสือหรือขอรับ
ทำไม ชื่อเสือแล้วจะทำไม
มีธุระอะไรกับเสือ บอกมาสิ
พวกฉันน่ะเป็นชาวไร่ยากจนข้นแค้น ติดหนี้พ่อใหญ่ภูในเงิน ถึงต้องเอาลูกหลานไปขัดดอก พ่อใหญ่ภูมันโลภขายลูกหลานพวกฉันต่อไปให้ฝรั่งเรือกำปั่นน่ะ
ฝรั่งอีกแล้วเหรอ
มันจะเอาขึ้นเรือไปเมืองมัน ได้ยินว่าคนชื่อเสือ ฝีมือฉกาจเก่งกล้า
ไอ้พวกฝรั่งรังแกเด็กกันเหรอ มาเลย เดี๋ยวข้าเนี่ยจะอาสาพาลูกหลานพวกแกกลับมาให้ได้เลยเอาไหม
พวกฉันน่ะยากไร้ได้รวบรวมค่าเสียเวลาให้ท่านเสือได้เพียงเท่านี้จ้ะขอมอบให้ท่านเสือจ้ะ
เงินเหรอ
เงินขอรับ
ห้าเลยเสือ
ข้าว่าเสือ
ของกูเว้ย
เอ้า
ขอบใจเว้ย
เฮ้ยจะแย่งกันทำไมวะอัตตาหิอัตโนนาโถ
ปล่อยนะ
เงินของเรากายไม่ตายยากเหมือนเดิมเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
เงินเนี่ยไม่ของข้าเว้ย
เงินไม่ใช่ไอ้เนี่ยของมึง
เฮ้ยเฮ้ยข้าพระเลย
ฮ่าเงินอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เงินไม่ต้อง ช่วยเปล่า
เฮ้ย ทำไมพูดมาหามาหาอย่างนั้นวะหมา
ๆต้องพูดกันให้รู้เรื่องก่อนเว้ย
เอางี้พวกข้ารับปากว่าจะช่วย
ท่านไหนกันแน่ครับที่ชื่อเสือน่ะ
ก็ทั้งหมดนี่แหละ ถามทำไม สงสัยอะไรนักหนาฮะเดี๋ยวมัน
เปล่าขอรับเปล่าสงสัยขอรับ ถ้าอย่างนั้นขอเรียนเชิญท่านทั้งสี่เลยนะครับ
เชิญเชิญเชิญนำทาง
เชิญครับ
อืม
ประธานโทษนะขอรับ
อะไร
จะให้เรียกท่านเสือแต่ละท่านว่าเสืออะไรบ้างขอรับ
จะไปเรือ พวกมันก็ต้องไปกันทางเนี้ย ผ่านบ้านชายเขต ผ่านแดนคชิน แล้วก็ตัดออกบ้านเมืองขุนกระจร ช่วง3-4 วันก็จะถึงทะเลแถบเมืองทวาย ไอ้พวกเรือฝรั่งน่ะ มันขนของไปเยอะ ขบวนก็ใหญ่ ฉันว่าน่าจะเจอรอยไม่ยากนะ
ไอ้ฝรั่งพวกเนี้ยมันต้องสั่งสอนซะบ้าง ส่วนเงินนี่นะข้าจะเก็บไว้เอง เอาไว้แบ่งปันให้พวกที่มันไปช่วยลูกหลานแกกับข้า แล้วไม่ต้องห่วงนะ ถ้าตามลูกหลานพวกแกกลับมาไม่ได้แล้วก็ เงินเนี้ยฉันจะเอามาคืน
เฮ้ย
เอาอะไรแล้ว
ช่วยให้ได้เถอะนะพ่อคุณ ยังไงก็ขอให้ช่วยให้ได้
อืม